อาการตกขาวแล้วก็คันบริเวณช่องคลอดค่ะ เกิดจากสาเหตุใดคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้หรือเปล่าคะ
ขอบคุณครับ ถ้าผู้หญิงธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาก่อน ตกขาวก็คือตกขาวปกติธรรมดานั่นแหละ ผู้หญิงทุกคนต้องมีตกขาว ตกขาวพูดง่ายๆก็เหมือนขี้ไคลครับ ซึ่งมันออกมาจากข้างในมันก็สีขาวหน่อยจริงไหมครับ แล้วก็มีน้ำหล่อลื่นบ้างมีอะไรบ้าง ตกขาวปกติธรรมดาจะสีขาวๆขุ่นๆ ไม่มีอาการระคายเคืองปัสสาวะไม่แสบไม่ขัด แต่ถ้าเกิดเกิดอาการระคายเคืองขึ้นในสาวๆสดๆ ส่วนใหญ่จะเกิดจากเชื้อราเพราะปัจจุบันนะบางครั้งเราจะมีเหงื่อออกและชุดชั้นในเราก็อับชื้นงั้นถ้าดูแลสุขภาพให้ดีแห้งโร่งโปร่งสบายแล้วเนี่ยโอกาสเป็นเชื้อราน้อยลงไหมครับ น้อยลงครับ แต่คนที่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์ครับ เราก็ต้องนั่งรู้ว่าผู้ชายก็จะเป็นสองพวก พวกหนึ่งมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ พวกหนึ่งถึงไม่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่เป็นพวกซกมก ก็คือก่อนจะมีอะไรไม่ค่อยล้งไม่ค่อยล้าง และหนังหุ้มปลายโดยปกติเขาก็ไม่ค่อยขลิบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไม่ได้ล้างใต้หนังหุ้มปลายมันก็มีขี้ไคลใช่ไหมครับขี้ไคลนั้นตกเข้าไปภายในมันมีแบคทีเรียบ้างมีเชื้อราบ้างก็ระคายเคือง เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆทุกคน ถ้าเกิดเราจะมีเพศสัมพันธ์ ถ้าฝ่ายชายไม่ได้สวมถุงยางอนามัยก่อนใช้ครับของใช้ประจำตัวล้างก่อนใช้ครับสะบัดก่อนเก็บ นะครับ ทีนี้สำหรับคุณผู้หญิงซึ่งมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย ซึ่งอาจจะมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อยู่ก็จำไว้ว่า ถ้าเกิดจากแบคทีเรียก็จะเป็นสีเขียว สีเหลือง หรือว่าเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนอง ถ้าเกิดจากเชื้อพยาธิก็จะเป็นช้ำเลือดช้ำหนองหรือมีเลือดเลือดออกมา ถ้าเกิดจากแบคทีเรียบางชนิดก็อาจจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นคล้ายๆกลิ่นคาวปลาในกรณีแบบนั้นต้องรีบไปหาคุณหมอเลย ถ้ามีอาการระคายเคือง ตกขาวเปลี่ยนสี มีอาการแสบคันและไม่หายเลยไปหาคุณหมอครับ ห้ามวินิจฉัยเอง ห้ามสอดยาเอง เพราะถ้าเกิดรักษาไม่ถูกเชื้อ เชื้อดื้อยาเป็นยังไงครับ มันจะลุกลาม